อาร์เซน่อลหวังที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่จะเข้ามาเติมจิ๊กซอว์ของพวกเขาเพื่อก้าวขึ้นไปประสบความสำเร็จในรูปแบบแชมป์ให้ได้สักทีนะครับมาร์ติน ซูบิเมนดี้ซึ่งถือเป็นกองกลางตัวรับที่ถูกมองว่าดีอันดับต้นๆของโลกเตรียมย้ายออกจากเรอัล โซเซียดัดสู่อาร์เซน่อลด้วยค่าตัว 51 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นข้อตกลงที่คาดคะเนกันมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับก่อนหน้านี้แข้งชาวสเปนิชวัย 26 ปีนะครับได้ปฏิเสธการย้ายไปลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและตอนนี้เขากำลังจะเตรียมตัวไปซบคู่แข่งแย่งแชมป์ของทัพหงส์แดงในอีกฤดูกาลต่อมาซูบิเมนดี้น่าจะเข้ามาแทนที่ของโทมัส ปาเตเพื่อจับกลุ่มเล่นกับเดคันไรส์และมาร์ตินโอเดกาดในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วอาร์เซนอลจะได้ผู้เล่นแบบไหนไปนะครับเขาจะมีบทบาทอะไรในทัพปืนใหญ่บ้างวันนี้ทีมงาน FootballMax จะพาไปรู้จักการเล่นของมาร์ติน ซูบิเมนดี้ว่าที่กองกลางคนใหม่ของอาร์เซนอลกันครับ ซูบิเมนดี้คือใคร หลายๆคนน่าจะรู้จักที่มาที่ไปของเขาได้ดีแล้วนะครับ มาร์ติน ซูบิเมนดี้นั้นเป็นนักเตะของเรอัล โซเซียดัดซึ่งเป็นสโมสรเดียวที่เขาลงเล่นด้วย โดยลงสนามไป 236 นัดทำไป 10 ประตู แต่เขาไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงในด้านการทำประตูได้มากมายนะครับสืบเนื่องจากการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเป็นหลัก เรอัล โซเซียดัดมีแผนการเล่นหลากหลายรูปแบบในฤดูกาลที่แล้ว แต่ส่วนใหญ่จะเล่นในระบบ 4-1-4-1 โดยมีซูบิเมนดี้เป็นมิดฟิลด์หนึ่งเดียวจากหน้ากองหลังในลาลิก้าฤดูกาล 2024-2025 เขาติดท็อป 5 กองกลางที่ผ่านบอลสำเร็จ จ่ายบอลยาวสำเร็จ จ่ายบอลไปข้างหน้า จับบอลแท็กเกิล แย่งบอลชนะการดวลกลางอากาศ รวมถึงมีระยะการจ่ายบอลไปข้างหน้าถึง 8.5 กิโลเมตร กีเยมบาลาเก้กล่าวถึงนักเตะรายนี้เอาไว้ว่า การจ่ายบอลของเขานั้นอาจจะดูเหมือนง่าย แต่โดยทั่วไปแล้วเขาเลือกจ่ายบอลได้ดี เขาแทบจะไม่เสียบอลเลย ซึ่งนั่นช่วยในเรื่องความลื่นไหลและความมั่นใจให้กับทีม เขาอ่านเกมได้ดีมาก โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นกองกลางที่เร็วที่สุด เขามีจิ๊กซอว์ของทีมอยู่กับตัว ในช่วงหลังนี้เขาสามารถพาบอลไปได้ดีและเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ด้วย และเขาจะทำแบบนั้นหากเพื่อนร่วมทีมสามารถซ้อนตำแหน่งเขาเอาไว้ได้ แต่หน้าที่หลักของเขาคือช่วยสร้างเกม บางครั้งก็ไปที่ระดับเซนเตอร์แบ็กทำให้เกมลื่นไหลหาผู้เล่นที่มีพื้นที่ผลักดันทีมไปข้างหน้า และทำแบบเดียวกันเมื่อเป็นเรื่องของการเข้ากดดัน เขาฉลาดมากเมื่อต้องตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ควรออกหรือไม่ออก เป็นผู้เล่นที่ทำเพื่อทีม เป็นผู้นำที่ดี เป็นฟันเฟืองที่สำคัญของทีมเลยทีเดียว เขาเหมาะกับทีมชาติสเปนอย่างไร ซูบิเมนดี้ติดทีมชาติสเปนไปแล้ว 19 นัดนะครับ และลงเล่นเกือบทุกเกมในตำแหน่งกองกลางตัวรับ นับตั้งแต่ที่โรดรีบาดเจ็บในนัดชิงชนะเลิศยูโร 2024 ในที่พบกับทีมชาติอังกฤษ เมื่อโรดรีซึ่งต่อมาได้รางวัลบอลลงดอร์ออกจากสนามในช่วงพักครึ่งของเกมนั้น หลายคนอาจจะมองว่าน่าเป็นโอกาสที่ดีของทีมชาติอังกฤษแล้ว แต่ซูบิเมนดี้กลับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อเข้าลงสนามในช่วงพักครึ่ง โดยสเปนดูเหมือนจะไม่ยี่หระกับการขาดไปของโรดรีในเกมนั้นก่อนจะชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 บาลาเก้กล่าวเพิ่มเติมว่าผมจำปฏิกิริยาของแฟนบอลและนักวิจารณ์อังกฤษได้เมื่อโรดี้ได้รับบาดเจ็บในนัดชิงชนะเลิศยูโร 2024 ผมคิดว่าเดี๋ยวก่อนซูบิเมนดี้ลงสนามแล้ว สเปนมีผู้เล่นที่ดีมาก 2 คนในตำแหน่งนั้น ผมได้คุยกับเทียรี่ อองรีเกี่ยวกับเขา ผมจัดให้เขาอยู่ใน 3 อันดับแรกของโลกในตำแหน่งนั้น เขาโน้มน้าวให้ผมเลื่อนเข้าไปอยู่ใน 5 อันดับแรก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เก่งมากๆซูบิเมนดี้โชคไม่ดีที่กองกลางตัวรับไม่กี่คนที่เหนือกว่าเขานั้นเป็นโรดี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นชาติเดียวกับเขาและทีมชาติสเปนก็ใช้ผู้เล่นตำแหน่งนี้เพียงคนเดียว แต่เขาก็ทำผลงานได้ดีที่สุดในช่วงเวลาที่โรดี้นั้นได้รับบาดเจ็บ รวมถึงมีส่วนช่วยให้ทีมทำประตูได้ซูบิเมนดี้ยิงได้ 2 ประตูในเกมยูฟ่าเนชั่นลีก 2024-2025 นัดที่พบกับเดนมาร์กและเกมสุดท้ายที่แพ้โปรตุเกสในการแข่งขันรอบน็อกเอาท์ของเนชั่นลีกในปี 2025 เขาอยู่อันดับ 5 ในการจ่ายบอลสำเร็จ อันดับที่ 2 ในการแย่งบอลและอันดับ 7 ในการแท็กเกิล เขาจะเข้ากับอาร์เซนอลได้ตรงไหน ฟอร์มการเล่นของเขาทำให้มีรายงานว่าเรอัลมาดริดที่ซาบี อลอนโซเพิ่งย้ายไปคุมทีมอาจจะพยายามแย่งชิงตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้และการดึงดูดใจบางอย่างก็อาจจะมีความเป็นไปได้เพราะอลอนโซมาจากทีมเยาวชนเดียวกันกับซูบิเมนดี้อย่างอาติกัวโกและยังเคยเล่นให้กับเรอัล โซเซียดัดกับทีมชาติสเปนในตำแหน่งหมายเลข 6 เหมือนกันด้วยแต่ซูบิเมนดี้ก็ตั้งเป้าไปที่อาร์เซนอลนะครับซึ่งเขาน่าจะรับบทบาทแทนปาเต้ที่สัญญาส่วนตัวกำลังจะหมดลงและยังไม่มีความคืบหน้าของสัญญาใหม่ในตอนนี้นักเตะทีมชาติกาหน้าวัย 32 ปีลงเล่นไป 35 เกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยส่วนใหญ่นั้นเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลาง จอร์จินโญ่ซึ่งออกจากทีมไปแล้วได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกไป 9 เกมในขณะที่ปาเตมักจะเล่นทางฝั่งขวาให้กับอาร์เซนอลรวมถึงการเล่นไปแบ็คขวาด้วยแต่ซูบิเมนดี้นั้นมักจะเล่นครอบคลุมทั้งสองฝั่งและมักจะค่อนไปทางซ้ายมากกว่าไรซ์เล่นตำแหน่งหมายเลข 6 ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็จริงนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะเหมาะกับตำแหน่งหมายเลข 8 ของอาร์เซนอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการสัญญากับซูบิเมนดี้อาจทำให้เขามีอิสระมากขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากแข้งชาวบาสรายนี้มีความคล่องตัวมากกว่าปาเต้อีกทั้งเมื่อดูในเรื่องของโฟกัสการเล่นเกมรับของเขาด้วยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนักเตะทีมชาติสเปนมีส่วนร่วมในครึ่งสนามของตัวเองมากกว่าปาเต้โดยสัมผัสบอลได้ 56% ในขณะที่ปาเต้ทำได้ 48% อาร์เซนอลหวังว่าการใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ของพวกเขานั้นจะยังไม่หมดแค่นี้นะครับโดยที่ยังหวังที่จะคว้าตัวกองหน้าตัวเป้าซึ่งก็ยังอยู่ในแผนงานนะซึ่งนั่นอาจจะทำให้ส่งผลถึงการเล่นของมิดฟิลด์ด้วยเช่นกันก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเมื่อเขาได้ย้ายมาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแล้วผลงานของเขาจะเป็นอย่างไรจะปรับตัวในลีกอังกฤษได้เร็วมากน้อยขนาดไหนแฟนบอลปืนใหญ่ตั้งตารอชมกันได้เลยและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax